สวัสดีครับ สวัสดีชาว อาร์ โอ วี Realm of Valor นะ หรือเปล่าไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่กับเกมเอ่อ League of King หรือเอ่อชื่อเกมภาษาอังกฤษของเขานะฮะ มันมีหลายชื่อมากนะ ผมไม่รู้ผมจะเรียกชื่อมันว่าอะไรละกัน ผมเรียกว่า LoK ละกันเนาะนะฮะ เอาเป็นว่าฮีโร่วันนี้นะฮะจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ไปหลีนะฮะ มีคนเขาเรียกกันอย่างนั้นนะว่าไปหลีสำเนียงภาษาจีนนะฮะ เป็นสาย carry โอ้โห บอกเลยนะว่ามี sniper ที่ยิงไกลมาก แต่ก็ยังคงไม่สู้หยอน ที่สำคัญนะฮะโกงไม่โกงนะฮะ คือมันยิงไกลไม่พอ มันยังสามารถล่องหนได้ทั้ง map โอ้แม่เจ้า มันเก่งกาจมากนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะเอาตัวนี้มาเป็นเอ่อคู่ซ้อม <laughs> คู่ฝึกของเรานะฮะ คือมันหล่อด้วยนะ ดูดิ ทั้งหล่อแล้วก็เก่งด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นฮีโร่สาย carry ที่โกงมากจริง จริงๆ ย้ำว่าจริงๆ ถ้า อาร์ โอ วี เนี่ยฮะมีฮีโร่สักหนึ่งตัวที่แบบก๊อปหรือว่าเลียนแบบเอ่อ skill มาเนี่ยฮะ ผมว่าตัวนี้น่าจะขายดีนะสำหรับคนไหนที่เล่นเกมพวกสไตล์แบบเอ่อ เอฟ เอฟ อะไรอย่างเงี้ย สไตล์แบบว่ายิงปืนมาก่อนเนี่ย ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มาก จริงๆ นะครับ passive ของมันนะฮะผมบอกเลยนะว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ นี่ <laughs> คือเรายืนใกล้กำแพงนะฮะ มันก็จะล่องหนอย่างนี้แหละครับ โอ้โหสุดยอด สังเกตนะฮะมันก็จะมีระยะเวลา cooldown ของมันอยู่นะฮะนี่ คือเราต้องไต่กำแพงนะครับนี่ ถึงจะล่องหนเท่านั้นนะ ถ้าไม่ไต่กำแพงเนี่ยมันก็ไม่ล่องหนนะ นี่ ดูดิ มันไม่เห็นเรานั่นน่ะ มันไม่เห็นเรา นั่นก็คือข้อดี อ่า เรามาพูดถึง skill ที่หนึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนถอยก่อน อ่า skill ปกติของมันนะคือการยิงปืนนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ยิงช้าค่อนข้างมากนะครับปึ๊บ stop stop อ่า stop นะฮะ skill ที่หนึ่งนะฮะ มันจะมีการวางเรดาร์นะครับ นี่วางนะครับ จึ้งหนึ่งจุด รัศมีเรดาร์นะครับผมก็จะมีระยะเวลาค่อนข้างนานมาก นานจริงๆนะฮะ คือถ้าฮีโร่ได้มายืนอยู่ตรงเรดาร์ของเรานะครับผมเราก็สามารถเห็นฮีโร่ได้เลย คือมันเหมือนเป็นการโกงอะยิ่งกว่านกสองต่อนกสองหัวที่ผมพูดใน map ของ อาร์ วี Serve Beta ด้วยซ้ำคือเรายิ่งแบบไกลเท่าไหร่อย่างนี้นะฮะอ่ะเหมือนผมไปวางไว้นะครับฮีโร่มันอยู่ไกลเท่าไหร่เราก็เห็นหมดเลยนะเนี่ยเราไปวางอ่ะเรามาวางตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับนี่ระยะรัศมีมันกว้างมากคือทั้ง map ที่เราวางเนี่ยคือเราสามารถเห็นฮีโร่ได้เลยนะครับโอ้โหมันเจ๋งมากนะครับผมวางได้สามตัวแต่ถ้าถ้ามัน cooldown เสร็จปุ๊บมันมีหนึ่งตัวขึ้นมา คือเราสามารถวางเรดาร์ได้นะฮะแต่เรดาร์ตัวแรกนะฮะที่ที่ที่มันวางอยู่ตรงนี้นะฮะมันก็จะหายไปทดแทนกันนั่นเองนะครับผมส่วน skill ที่สองเป็น skill ที่เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเป็น skill ไฮไลท์นั่นคือการยิง sniper ระยะไกลนั่นเองนะครับนี่ โอ้โห มันไกลมาก ไกลจริงอะไรจริงดูนะฮะ หนึ่ง สอง ปัง โอ้โห แม่เจ้า เดี๋ยวนะครับ ผมจะลองไปซุ่มดูนะฮะ ไกลๆเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะยิงโดนหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันหาย automatic ดีกว่านะฮะ ออโต อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะลองสุ่มยุงยิงดูนะฮะ ถึงไหมถึงไหม เฮ้ย มองไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็น map เราลองย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ฟืบ เฮ้ย ไกลมากฮะ ระยะนี้ โอ้ ไกลจริงอะ ลองดู ลองดูนะฮะ คือความแม่นของมันนะฮะ มันจะอยู่ที่จุดแดงๆ เห็นไหมฮะ เรดาร์แดงๆนะฮะ มันมีระยะ cooldown ของมันนะครับ แล้วก็ลองยิงดูนะ โดนหรือเปล่า ตูม เฮ้ย โดนไหมนั่นน่ะ โดนใช่ไหมครับ โดนนะ แต่ไม่ตาย อ่ะ มันกำลังจะหนีกลับบ้านนะครับ ดูนะฮะ ปึ้งนะฮะ โอ้โห เป็นการยิง sniper ที่ไกลแล้วก็รุนแรงมากๆ นี่เรายังไม่ได้ออกของนะครับ นี่เรายังไม่ออกของเลย แต่อย่างว่าเลือดทางนู้นก็ค่อนข้างน้อยนะฮะ คือ sniper ตัวนี้นะฮะ สามารถยิงทะลุได้ถึงสามฮีโร่ ตูมนะฮะ เห็นไหมฮะ ทะลุไปสามฮีโร่แล้วฮีโร่ตัวที่สี่ยังโดน โอ้โห มันเจ๋งมาก ปัง เฮ้ย เมื่อกี้ว้าวนะครับ เมื่อกี้ว้าว คือไม่ใช่ว่าเส้นขาวๆนะจะโดนนะฮะ เราต้องพยายามเล็งเส้นแดงๆนิดนึงนะครับ เห็นไหม ถึงจะโดนนั่นคือ sniper ของเขา อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะว่าถ้าฮีโร่ยืนอยู่ในส่วนของเรดาร์ที่เราวางไว้นะฮะ มันก็สามารถสร้างเขาเรียกว่าเจาะเกราะให้เราเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใช่ไหม เออ นะ นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ อืม เจ๋งมากเห็นไหม เรามาวางปุ๊บตรงนี้ ตัวเมื่อกี้ก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ส่วน ultimate นะฮะ ultimate คือการ เดี๋ยว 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 ultimate คือการ เอ่อ กระโดดถอยหลังนะครับ แล้วก็ยิงปืนไปยังฮีโร่ ดูนะครับ ตูม แต่เราต้องยืนใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ มันเป็น skill หนีนั่นเองนะครับ เป็น skill หนีที่ค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะ คล้ายๆกับ อืม จะว่าไปไง คล้ายๆกับไวโอเลตนั่นแหละที่มันกลิ้งนะฮะ เดี๋ยว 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 ลองดูนะฮะ ปึ๊บ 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 ตูม อุ๊ย ไม่โดนนะ ไม่โดน เราต้องอยู่ใกล้กว่านี้ แล้วมันก็ต้อง เหมือนมันวิ่งไล่ตามเราอะ เข้าใจปะ moment นั้นคือมันกำลังวิ่งไล่ตามเรานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองล่องหนดูนะฮะ แล้วก็ยิง sniper ใส่มันครับ ปื้ม หุ้ย ไม่โดนว่ะ ว้าว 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 มันไม่เห็นเราวะเนี่ย มันไม่เห็น มันไม่เห็น ตูม โดนครับ ปึ้ง อ่า โดนหน่อย โดนหน่อยนะ โดนหน่อย ตูม โอเค เห็นไหมฮะ มันแจ๋วมากครับ มันแจ๋วจริงๆ ถือว่าเป็นฮีโร่สาย carry ที่ยิงไกลโคตรโคตร คือเอาเป็นว่าผมไม่รู้หรอกว่ามันยิงป้อมได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองไปดูว่ามันจะยิงป้อมได้หรือเปล่า ดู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  หลบก่อนครับ มันไม่เห็นเราหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ล่องหน ล่องหน ล่องหนดิ อ่า ล่องหนแล้วครับ โอเค โดนหรือเปล่าวะ ปึ้ง โอ้โห โดนครับ โดน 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 ปึ้ง โอ้โห คือมัน last shot ได้เลยอะ เฮ้ย มันแน่มาก เฮ้ย หวัดดีหวัดดี ทักมานิดหนึ่ง ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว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  ล่องหนล่องหนล่องหน ล่องหนล่องหน เฮ้ย มันไม่เห็นเว้ย ยิงก่อนครับ ปึ้ง อุ้ย ว้าวครับ ว้าว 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 เมื่อกี้ยิงเร็วไปนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอยืนซุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ ไป อุ้ย ไกลไปปะวะ ไกลไป ไกลไป ขยับมานิดนึงฮะ อ่า ใกล้เกินมาก เฮ้ย ยืนอยู่นิ่งๆหน่อย เฮ้ย เออ น่าจะโดนนะฮะเมื่อกี้ ปึ้ง เอ้ย ไม่โดนนะ ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เราวิ่งตามมันก่อน วิ่งตามก่อน เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย รอก่อนนะ รอ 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 ระยะไกลครับ ไม่โดนนะ ไม่ทันจริงๆ จังหวะนี้ เออ มันโกงจริงว่ะ เดี๋ยวลอง เรายังไม่ลองป้อมเลยนะฮะ ลองดูนะครับว่าป้อมนี้เราสามารถยิงได้ไหม แต่ผมว่าน่าจะไม่ได้หรอกเนาะ ดูดิ ไม่ได้นะครับ ป้อมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น คือไม่เหมาะกับการยิงป้อม คือเหมาะกับการลอบยิงนั่นเองนะฮะ เออ ใช้ได้นะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้ เดี๋ยว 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 มันมาแล้ว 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 เฮ้ย อยู่ไหน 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 จะว้าวไหม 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 จะว้าวไหมครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ปึ้ง โอ้ย แน่นอน แน่นอน ยิงไกล เอ้ย โอ้ ระยะประชิดนี่เราเสียเปรียบมากฮะ เออ ล่องหน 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 ล่องหนดิพี่ เฮ้ย ทำไมพี่ไม่ล่องหนล่ะ อ่า ล่องหนแล้วครับ โดนไหม ไกลไป ไกลไป ไกลไปครับ จังหวะนี้ไกลไปครับ อ่า ล่องหน ล่องหน อ่า น่าจะถึง น่าจะถึง โอ้ย ไม่ถึงว่ะ อ่า ถอยมาก่อน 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 ฟืบ จะว้าวเปล่าวะ กูไกลไปอีกแล้ว อีกหน่อยหนึ่ง เฮ้ย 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 อู้ เฮ้ย ไกลแล้ว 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 เออ หนึ่ง สอง สาม ปัง อุ้ย ว้าว ว้าว ปึ้ง อุ้ย แม่งว้าวอีกแล้ววะ ไอ้เหี้ย เออ โดนสักที แหม คือมันไกลไงฮะ เพราะว่าความไกลของมันทำให้การยิงของเราว้าว นะฮะ ก็คือพลาดนั่นแหละฮะ ฟืบ ปูม อื้อหือ พันกว่าครับ พันกว่า พันกว่า ใช้ได้ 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 สำหรับเจ้าตัวนี้ ปัง เดี๋ยว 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 ถอยออกมาก่อน ปูมโดนฮะ วิเจ๋วว่ะ เราต้องไปซุ่มยิงไกลๆนะครับ เดี๋ยวมันรู้ตัว นี่ นี่แหละเขาเรียกว่านักฆ่านักลอบฆ่านะฮะ เดี๋ยวรอให้มันเดินมาแน่นึง เดินมาเดินมาเดินมา
关于取别人性命这件事，也从不失约。
หมดเวลาแล้วครับ ปูมอุ้ยเหมือนจะไม่โดนนะเหมือนจะไม่โดน
你
ปื้ม
闯进来的。
โอ้ย หนีให้ทันครับหนีให้ทันหนีหนี หนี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 เอ้ยมันไม่ตามเว้ย
路过草丛熟人，以子弹礼貌招呼。
ล่องหนแล้ว โอ้ไม่โดนครับไม่โดน จังหวะนี้ นี่ ปังโอ้ย โดนไม่โดนไม่รู้เมื่อกี้ โอเคนะฮะก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับคนไหนที่ชอบเล่นก็อย่าลืมแล้วกันนะเกม League of Kings นะฮะที่ผมเรียกประจำเลย LoK นะฮะก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับสนุกสนานกันไปตัวโกงมากมายนะฮะก็เป็นตัวเกม ต้นฉบับนะฮะของ อาร์ โอ วี นะครับผมไปแล้วฮะขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะจ๊ะสวัสดีครับผม